สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ ยง
<chuckles> สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูกสาว
สวัสดีค่ะ
จะไปสายบัตรนี่
สิไปหาหม้องนอนค่ะ
โอ้ยหัวน่ะยุงข้างมึงเนี่ย
<chuckles> ส่งส่งประจำเดะเนี่ย
โอ้ย
ส่งหนอนไก่
หูไปหรอวะวางนอนหูไป
หนูยังไม่รู้เลยค่ะ
โอ้ยพุ่นข้างหลังพุ่นเอาปลักพื้นปลักไฟมานำบ่ล่ะ
อืม เอา เอามาอยู่ค่ะ
เอ อขาดไม่ได้ นอนอิ่มอยู่บ่นี่
อืม นอน โอ้ย อิ่มอยู่ค่ะ แต่ว่าข้าวนี่บ่ทันกินอิ่มอยู่
เออเดี๋ยวหนุนต้องกินอะไร อยากกินอะไรซื้อเอาเดี๋ยวพ่อซื้ออ่ะเดี๋ยวพ่อบอก
โอ๊ย ก็นึกว่าอยากกินอะไร เดี๋ยวพ่อซื้อให้หยิบเอาเลยอย่างงี้นะ
เอ้ยลูกสาวผู้เดียวเลี้ยงมาได้กันหูไปเต้
<chuckles>
เอ้ยไปสิย่างไป
เออ ยัง วันนี้เรา เราเป็นโรคนะคะ
โรคอะไรลูก
โรคหอบ
หอบอะไร
เทิงหอบอิหยังแหน่แล้วนี่พ่อเบิ่งแหน่
หอบเสือหอบหมอนสิ เฮ็ดหลายเนาะสู ลูกสาวโอ้ย
<chuckles> พ่อมาฮอดโดนไปค่ะ
โอ้ยพ่อมาหอดแต่โดนเลยล่ะพ่อกับมาประสานเพิ่นทางสี่ล่ะ
อือ
หน้าที่พ่อก็ต้องนี่ล่ะ
โดนเติบแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ประสานงานประสานหยังเพิ่นนี่แหละพ่อได้ให้เฮารับนอนนี่แหละ เพิ่นก็สิประสานมาพ่อก็มาคุยกับเพิ่นตัวหน้างานตัว
อ๋อ ค่ะ
อะหยัง
อ้าว คือถ่ายไกลคักแท้อยู่นี่ <chuckles>
ก็หาลูกสาวเจ้าของเนาะ ยามใดก็พ่อบอกบอกตรงนะพ่อจะไม่เคยถ่ายหนูแบบจังๆเลยเนาะแบบ มาแบบแบบงามๆแบบนั่นนะแบบนั้นยามใดก็มีแต่บางไงมีแต่หากระตือนเนี่ยอันนั้นเนี่ย
แม่น <chuckles>
เฮ็ดแบบลูกสาวเจ้าของโอ้ยเงือดไหลเนาะสู
อุ๊ย พ่อก็ถ่ายหนูสวยๆหน่อย
เออผู้งามก็งามเก่าเลยลูก
หนู หนูว่าหนูผู้ร้ายอยู่เดะเนี่ย
เออลูกผู้ให้ครับ
แล้วเบิ่งเขี้ยวก็บ่ทันได้สี หวี
โอ้ย
หวีก็บ่ทันได้ผม โอ้ผมก็บ่ทันได้ห้วี
โอ ย
เขี้ยวบ่ทันได้สี
เอ อแหละ เงือดไหลเนาะสู
น่าว่าได้หลาย โอ้ หนูตื่นหนูหัวความตื่นเนาะ
ย ปงลงเป็นเองอยู่โอ้ยมันเนี่ยสูลูกสาวโอ้ยเงือดไหล
<chuckles> ดี
เออ
ดีแต่มื้อเช้าหนูลุกอาบน้ำได้นั่นนะ
แล้ววันนี้พี่ตังมาได้ไหมเนี่ยเขามารถบัสไหม
พี่ตังไม่ได้ขึ้นรถบัสมานะคะ
ปกติหนูขึ้นกับพี่ตังไหมคันรถบัสคันเดียวกันไหม
ใช่ค่ะ
โอ้ยเงือดไหล ใส่มีอย่างเนี่ย เบิ่งดู พ่ออยู่ใส่เบิ่งเสบียงเบิ่งมีอย่างมาเบิ่งดู มีอย่างเนี่ยนี่
มี มีขนม มีทิชชู่ มีน้ำ ม
แล้วปกีติชอบกินอะไร
อั่น
ปกติ
ปกติ
มากินอย่างที่สุด
หนูมักกินตำบักหุ่งค่ะ
แล้ว อันนี้บ่มักเด้อ
หนูบ่มักกินน่องวัว
โอ้ยก็คือกันแหละพี่บ่มักเนาะพอมักแต่น้องเมียนะ เอามาว่าฟังบ่มักน้องงัวเป็นหยังคือบ่มักเคยกินบ่
เออ หนู หนูบ่เคยกินเลยค่ะ
เคยเห็นบ่
หนูเคยเห็น หนูว่ามันเป็นหยึยหยึยแหม
อันที่มันเป็นปุ่มๆมันบ่
ค่ะ
บ่มักติ เป็นหยังคือย้าน
บ่รู้ หนู
เคยกินบ่ล่ะ
หนู หนูบ่เคยกินค่ะ
ตำบักหุ่งได้กินได้เบิดมื้อ
แม่นค่ะ
หยังอีก
แบบ เป็นพวกยำจั่งซี้นะค่ะ
ทำหยัง
ยำวุ้นเส้น หนู หนูกินแบบ หนูกินได้ง่ายง่ายจั่งซี้นะค่ะ
ย่ำหยังอีกปงลงเปียงเลงปังลางอยู่โอ้ย
ว่าหนูก็กินได้หมดนั่นแหละ หนูไม่ติ
อืม อืม
หนูไม่ตีอยากตีกินหรอก
อืมอยากกินน้ำบ่
อือ
เดี๋ยวพอมอดแล้วเลี้ยงกินบ่ลูกเดี๋ยวพอมอดแล้วเลี้ยง
บ่กินแล้วค่ะ
น่ะพอมอดเลี้ยงไหนลูก
บ่เป็นหยังค่ะ
<laughs>
เลี้ยงตลอดชีวิตเลยเหรอ
เออเอาตัวเอง
ขอบคุณหลายค่ะ
นี่น้องครับผมโอ้ยเรากินหลายผลลูกไอ้ปื๊ด
แล้ว อุ้ย บัก พ่อกินบัก
หู
พ่อกินบักส้มบ่ลูกสิซื้อสู่กิน
บ่บ่บ่ยากหรอกหูบ่ว่าอันเขาห้ามหยังหูบ่ในวงเฮา
ห้ามกินไข่และเป็ด
คือหูให้บอก
เอ้า หนูก็ค่ายหมอลำหนูก็บ่ได้กินไข่คือกัน
ผู้ใดบอก
เอ้า ก็หัวหน้าเพิ่นโพสต์ไงคะ
โอ้เอาเบิ่งที่ตามอยู่ตลอดมันวะ
ใช่ แม่นค่ะ
เออเนี่ยปักฟืนปักไฟด้วยนี่นะเนี่ยรีสอร์ทนี่พ่อจองมาให้แล้ว
ทุกการเคลื่อนไหวเลย นั่นบ่คะ
นั่นแหละ
รีสอร์ทโรงสีพ่อ หนูนึกว่ามันโรงสี
<laughs> ยืดหลายนะสูอ่ะอันดับแรกจะทำอะไรเนี่ย
อันแรกเราก็จะปู ปูสาดนะคะ
อ่ะคือว่าปูทั้งโฮมนะลูกมาปูวางปักไว้ที่ลูก
ไม่เรา เรา เราต้องหา survey ก่อนนะคะ
เซอร์เวย์แปลว่า
survey คือ คือย่างหาเบิ่งพื้นที่จั่งซี้นะค่ะ
นี่เด้อลูกนี่ไก่ปักฟืนปักไฟที่สู้ได้ลูกนี่อ่ะแล้วแต่อาว่างไหมเอา
แล้ว แล้วเพิ่นนะคะ เรา เราต้องมองการไกล
ไกลขนาดไหน
ไกลขนาดที่ว่า เออ เดี๋ยวเพิ่นก็ต่อปลั๊กมาอย่างงี้นะ
เนี่ยคือว่าไปนอนไก่ปากหลวด
<laughs> เพิ่น เพิ่นก็สิต่อมาเรื่อยเรื่อยค่ะ เราก็สิต่อ
อาศัยหมู่ว่าสั่นเถอะคิวเป็นยังนี่
อันนี้
ลืมถาม
อันนี้บ่คะ
เออบอกให้ฟังด้วย
มันแตก
คือแตก
หนูแล่นล้มค่ะ
ไปล่มอยู่ใส่ล่มตั้งแต่แตกตั้งแต่น้อยหรือว่าแตกตอนไหน
ล้มตั้งแต่น้อยน้อยค่ะ แบบ
ล่มใส่หยัง
หัวมันฟาดลง
จื้อได้บ่ว่าล่มใส่หยัง
หนูจื่อบ่ได้ค่ะ <laughs> ญ้อนหนูเป็นคน
ปงลงเลยพี่น้อง
คนโสโล่โซโลจั่งซี้ล่ะค่ะ
สเลสลาปงลงเปียงแดงปังลางนี่เลยนี่ซุ่มซ่ามงุ่มง่ามมันนี่เลยนี่งึดหลายเนาะเหมือนพ่อสังหรณ์ใจเลยลูกสังหรณ์ใจว่าสิมีหยังมีหยังนะอะเพราะว่ามันต้องมีหยังมาหาลูกแน่นอนนี่พ่อสังหรณ์ใจว่าแท้ๆบ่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 มื้อใดก็มื้อหนึงแหละสังหรณ์ใจว่ามันมันสิมีแนวมาหาลูกว่ะบ่สุดใหม่กับมงกุฎอะพ่อคิดว่านะ
มื้อนี้บ่คะ อ๋อ
มีบ่มีบ่
มีค่ะ
บ่มีบ่มีบอกอยู่บ่มี
อ๋อ บ่ เออ บ่มีค่ะ บ่มี
โอ้โหสาธุยำได้มาเร็วๆได้เนาะ
ค่ะสาธุสาธุ
แต่สามีเนี่ยเอาวะ
เอาค่ะ
<laughs> เอาวะนะ
อ๋อ เพราะว่ามันมันเป็นเครื่องมันสามารถต่อยอด ต่อยอดได้
ลูกไอ้ควายตรงไหนบ่นั่นนี่นะบ่ <laughs> เอามาลุ้นกันมาเบิ่งกันคิดดีทำดีนะจ๊ะสิอาบน้ำอยู่บ่เนี่ย
อาบค่ะ
สิแปรงฟันบ่เนี่ย
แปรง
บ่เอาเด้อ บ่เอาเด้อว่า
<chuckles>
นางเอกน้อยบ่อาบน้ำนี่มากอกซับหัวเด้อ
หนูอะ
แล้วลูกสาวเจ้าของบ่อาบน้ำนี่มากอกซับหัวดีเด้อ
หนู หนูอาบหนูหนูจะอาบค่ะ หนูจะตั้งใจอาบเพราะว่า
ยายอู้จะตั้งใจอาบยายยินมาบ่อาบน้ำเด้อมากอกซับหัวดีเด้อ โอ้ยตาย
โอ้ยบักกะไตบักไก่หนึ่งเนาะ
เออ
โอ้บ่บ่บักกะไตไก่บ่
อากับลูกสาวลูกสาวสวยแม่โอ้ยบ่ทายจังได ยายนี่มาบ่อาบน้ำเด้อ
ค่ะ
ไม่มีไฟเหรอ นี่เนาะเออเอาอีหล่าเตรียมตัวอาบน้ำได้กินข้าวกินน้ำพักผ่อนเต็มที่ อยากกินหยังก็หาซื้อเอา
รอชมนะคะ ว่าอีกบ่โดนค่ะพ่อตุ้ยสิน้ำตาคุย
บ่บ่บ่อยากคูบ่ต้องไม่พ่อคูดอก
ถ้าเบิ่งค่ะพี่น้องถ้าเบิ่งถ้าเบิ่ง
บ่ต้องมาคูมาขี้ดอกให้เจ้าของกันว่าจะได้หยังนะ
ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งค่ะถ้าเบิ่ง
เอาฝากพี่น้องติดตามพี่น้องเนาะอ่า อ่าแฟนคลับ ลืมซื้อลูกอีกแล้ววะ
พิรดาพรค่ะ
โอ้ย ลีดาพิรดาพร
พิรดาพร
เมื่อไหร่วะเมื่อไหร่นะลูกว่าไกลบาทเมื่อไหร่นะเดือนไหนนะ
วันที่ยี่สิบค่ะ
เดือนนี้บ่
แม่นค่ะยี่สิบยี่สิบสองก็ใกล้บ้านหนูค่ะ
อาจจะ อยู่ใส่
เอ้ยยี่สิบหรือยี่สิบเอ็ดเนาะอยู่อั่นสว่างกับ อำเภอเพ็ญค่ะ
อันนี้เขาดัดแฟชั่นดัดแท้
ดัดแท้ค่ะ
ดัดได้จักปีแล้ว
ดัดสิปีหนึ่งแล้วค่ะ วันที่
โอ้
วันที่สิบเจ็ดปี
พี่น้องว่าอันอันถ้าแฟนคลับถอดฟันพี่น้องเพิ่งรู้มันมันเพิ่งใส่ได้อพี่น้องเด้ออีกอีกหลายปีอีกประมาณปีสองอีกสองปีบ่
ค่ะสองสามปี
เพราะมันหยังเขียวห้างแห้งบ่
แม่นมันห่าง ที่แรกบ่ได้ห่างเดะค่ะ แต่ว่าข้างข้างล่างนี่มันบ่ตรงกัน
อ่ะกระซังมันดอกเล็กหน่อยบ่เป็นหยังดอกเอาสู้ๆไปเด้อ เอา
น้ำตาไหลอาบแก้มเอาบ่
ยังบ่ทันอาบไหล ครับเห็นลูกเห็นเต้าเนี่ยอยู่วังอยู่วังเศร้าไหลเอา เองระวังเข้าของเด้อ อย่าหยังเด้อเดี๋ยวมันเสียเด้อมีกระโปรงกระเป๋าอยู่บ่เนี่ยมีกระเป๋าสะโพกสะพายบ่
บ่มีค่ะ
กระเป๋าข้างนั่นนี่
เอา
ถ้ามีแบบนั้นเอาบ่
เพราะว่าหนูใช้กับอ้ายนะค่ะ
บ่พอได้ใส่แหม เอาบ่ถ้ามีให้เอาบ่
เอาค่ะ
ขาดพอได้ใส่บัตรเบิดเจ้าของนั่นแหละก็มันนี่ก็เอาบ่เป็นหยังดอกเอาสู้ๆจังได๋ก็
ค่ะ
อาฝากพ่อแม่พี่น้องมื้อฝากมาเจอจังไส เอาเลยเด้อบ่ได้ตายนี่พ่อบอกจัง
ชัยภูมิค่ะชัยภูมิ
พ่อบอกจังเทื่อแล้วว่าให้ทำกันบ้านไว้
ไม่
ชัยภูมิน่ะชัยภูมิอำเภอใดเอา
หนูบ่
จัดเห็นบ่
เอาหนูไม่ หนูก็ดูอยู่แต่ว่า
บ่
แต่ว่าหนูก็ยังไม่ได้อ่านไง
บ่บ่ได้
หูแต่ว่ามื้อนี้ว่าง
ที่ว่าการน่ะภักดีชุมพล
ว่างพัก อ่ะหนึ่งหนึ่งสองสาม
ชัยภูมิ
มื้ออื่นนะคะเล่นอยู่ที่ว่าการภักดีชุมชนชัยภูมิ
ชุมพล ชุมชนใส่อีก
มื้ออื่นนะคะ เล่นอยู่ที่ว่าการอำเภอภักดีชุมพลค่ะ
จังหวัดไหน
ชัยภูมิค่ะ
พรุ่งนี้รู้ไหมว่าบัตรราคาเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบ
บ้า
ร้อยสี่สิบ
บ้าบ้าบ่แปดสิบบาท
ฮะ ฮะ
บัตรแปดสิบบาทลูก
ป๊าด แปดสิบบาท ทำไมหนึ่งสองสามพรุ่งนี้นะคะเล่นอยู่ที่ที่ว่าการภักดีชุมพล
เอา
ชัยภูมิบัตรราคาแปดสิบบาทค่ะ
มาพอกับแฟนคลับแน่นอนครับ
แม่น
ปงลงเพลงฟังลางอยู่อ่ะบ๊ายบาย
ไว้ค่ะ